ครับผมขั้นตอนการทำบั้งไฟเขาก็จะเอาบ้องไม้ไผ่นะมาก่อน บ้องไม้ไผ่เดี๋ยวเขาจะตอกกัน อันนี้ส่วนผสมของเขา ครับผมดูเขาทำบั้งไฟกันนะบั้งไฟเชียงตุงนะผมอาโลอาโตน มันม่วนนะเดี๋ยวจะตัดตัดต่อให้ชมนะผมมันมีแบบระเบิดมั่งอะไรจะมีอะไรตื่นเต้นนะอ่าตัวนี้ดูอ่าส่วนผสมของเขานะผม อันนี้ตรงถุงตัวนี้จะมี อ่าพอสลานะขี้เล็กนี่แบบเหมือนตังเมืองไทยนะ อ่าขี้เล็กของตังเชียงตุงเนาะ อ่าแล้วก็จะมีเอาหอมาดนะ อ่าดินไฟ ขี้เล็ก อ่าแล้วก็น่าจะมีฐานอันนี้อันนี้สำเร็จละ เดี๋ยวเขาจะรอตอกใส่บั้งนี่ผม
ม้วนต้องตังเลยแล้ว ม้วนกันนะ
ทำตำราบ้องไฟของเขานะเขามีการสร้างผ่านไฟสายผมก็งงๆนะยังไม่รู้ว่าเขาจะอะไรไงมั่งเดี๋ยวดูละ ตำราบั้งไฟของเขาเชียงตุง อ่า ตัวโน้นก็ตอกนะ อ่าตัวนี้ก็กำลังทำบอก ดูนะตำราบั้งไฟบั้งไฟดอกเชียงตุงนะผม ไม่รู้เขาจะทำอะไรมั่งเห็นมีช่าง ช่างอะไรนั่นด้วยนะ อ่าเขา ช่างนะผมช่างถ่านช่างอะไรจะไม่อะไรนะ อ่าตัวนี้ขี้เล็กนะผมขี้เล็กเชียงตุงนี่ไม่เหมือนเมืองไทยนะ พอเขาขึงนะขึงก็ขี้เล็กนะผม ตรงนี้ดินไฟ อ่าที่ตอกก็ตอกนะผมบั้งไฟเชียงตุงนะพามาดูเบื้องหน้าเบื้องหลังการทำบั้งไฟนะผม อันนี้ก็กำลังทำอยู่ ไอ้นนท์กำลังเจาะบอก อันนี้กำลังผสมสูตรอยู่ ผสมสูตรนะผม อันนี้เขาผสมแล้วนะ
ไก่สัตว์มันนี่มันสัตว์
ตอนนี้กำลังผสมใหม่เขาทำหลายบอกนะหลายบั้ง บั้งไฟเชียงตุงบั้งไฟดอกเขาจุดกลางคืนนะผม ครับผมดูเขาช่างนะแบบโบราณโบราณผม ตำราสูตรบั้งไฟเชียงตุงเขาจะมีถ่านไฟฉายอยู่ข้างหนึ่งนะอันนี้ตาช่างแบบโบราณนะผม หาชมได้ยากนะวันนี้มาดู สูตรตำราบั้งไฟเชียงตุงนะ
เอาเนาะ
เขาใช้ถ่านไฟฉายนะ ส่วนโน้นก็กำลังตอกก็มี ครับผมพอตำหาบอกไฟจึงตุ่มนะในในสลาห้าเบอร์ความไม่เอาพอนะเต็มนะผม จุดจะได้ก็จะได้เห็นนะ ครับอ่าตรงนี้ที่เป็นขึงเป็นกรรมฐานนะผม นี่เป็นฐานเยี่ยมต่ำมาเลยไม่ดีนะต่ำมาฐานนี่
ตามมาตามมา
ฮะ
ตามมา
อ๋อ ไอ้ลองสุดนะสนวน เจ้าตำหามาลองนะ นั่นเป็นอย่างสนุนมันเหรอ อ๋อ อันนี้ก็บั้งไฟนะ อ่าบั้งไฟ ไอ้ที่เห็นนี่ก็บั้งไฟเหมือนกัน เดี๋ยวเขาจุดจุดคืนนี้นะผมบั้งไฟดอก ครับผมตัวนี้บั้งไฟนะบั้งไฟดอกเดี๋ยวเขาจะจุดตอนนี้เขาถวายก่อนนะผม เขาทำพิธีถวายก่อนนะ อ่านี่บั้งไฟนะผม เดี๋ยวเขาจะถวายบั้งไฟแล้วเขาจะจุดนะผม ครับผมดูเขาจุดบั้งไฟนะ อ่าตอนนี้กำลังจะจุดบั้งไฟนะผม ที่เขาต่อกันกลางวันนะ อ่าดูตำราเขาทางเชียงตุงนะผมบั้งไฟ เขาวางแบบไม่ได้ฝังดินนะ อ่าดูแบบใกล้ชิด อ่างานปอยที่เชียงตุงนะผม เดี๋ยวให้จุดบั้งไฟตรงโน้นนะผม ครับผมบั้งไฟมันขึ้นอยู่ครับผม ก็เราผมบั้งไฟ อ่าบั้งไฟเชียงตุงนะผม ครับผมงานจุดบั้งไฟเชียงตุงนะพามาดูสนุกสนุกนะผม ครับผมที่โน่นเขากำลังจะจุดบั้งไฟมันมองไม่เห็นนะผม อ่าเดี๋ยวจะเห็นนะบั้งไฟเชียงตุงเขาจุดกันแบบม่วนๆนะผม เขาจุดตอนกลางคืนนะเป็นงานบุญของเขานะผมบั้งไฟดอกนะ อ่าตอนนี้มันมืดอยู่นะเดี๋ยวจะได้เห็นนะผมเขาฟ้อนไม่กลัวไฟนะที่นี่ อ่าตอนนี้จุดไปละเห็นไฟแวบๆเห็นไฟแวบๆผมที่นี่ก็อันตรายด้วยนะ ขึ้นแล้วครับ เรียบร้อย ครับผมอย่างที่เห็ นะอันตรายนะ ครับผมนี่ละบั้งไฟเชียงตุงม่วนก็ม่วนอันตรายก็อันตรายนะผม ครับผมจะดูต่อนะ ครับผมมีการตกสู่บั้งไฟนะ ครับผมดูการจุดบั้งไฟอีก หนึ่งบ้องนะผม อ่าบั้งไฟเชียงตุงนะ เห็นไฟแวบๆตรงโน้นนะเริ่มจะขึ้นละ ก็ขึ้นมั่งแตกมั่งนะ อันนี้มันม่วนนะบั้งไฟเขาจุดบูชา ผมดูบั้งไฟเขาจุดหนึ่งบ้องนะผม ขึ้นละ ครับดูบั้งไฟหนึ่งบอกละ อ่าผมบั้งไฟก็ขึ้นอยู่ครับผม อ่าดูเขาจุดบั้งไฟบ้างครับผม อ่าบั้งไฟเชียงตุงนะผมมันม่วนกันฮะเขาจุดตอนกลางคืนนะผม
อ๋อแค่นี้อ่ะ
ครับผมจุดไปจุดมาไฟไหม้ต้นมะพร้าวนะผม อ่าต้นมะพร้าวเขาอยู่ใกล้นะ เขาจีบั้งไฟตะกี้นะผมตรงนี้นะแล้วก็ ตอนนี้ไฟไหม้ต้นมะพร้าวไม่รู้จะทำไงผม อ่าบ้านนอกบ้านนานะรถดับเพลิงว่ามี ก็คงจะปล่อยให้มันไหม้นะน้ำก็คงจะลดไปถึงนะผมต้นมะพร้าว อันนี้ชาวบ้านเขากำลัง ไม่รู้จะทำอะไรนะ น่าจะเป็นรังนกนะฮะ ไฟไหม้ต้นมะพร้าวผม ครับผมงานเชียงตุงมีเรื่องตื่นเต้นให้ดูตลอดนะ อ่าบั้งไฟก็กำลังจะจุดอยู่นะผม ไฟก็กำลังไหม้ต้นมะพร้าวนะ มันม่วนนะ อันนี้อันนี้บั้งไฟนะผม ไฟก็ไหม้ต้นมะพร้าวโน่น ไอ้อันนี้บั้งไฟนะ อ่าไฟก็ไหม้ต้นมะพร้าวโน่นนะผม ม่วนงานสันเล้านะแบบเล่าแบบชาวเชียงตุงนะผม เอาผมบ้องไฟก็กำลังจะจุดนะ ก็ถือว่าขึ้นดีอยู่ ไฟก็ไหม้ต้นมะพร้าวโน่นนะ ชาวบ้านกำลังเอาน้ำรด ตำราบ้องไฟทางเชียงตุงนะผม ก็ไม่ได้ฝังนะฮะ อ่าดูแล้วผมบ้องไฟ อ่าบ้องไฟเชียงตุงแบบใกล้ชิดนะเดี๋ยว ต้องไกลๆถ่ายนะ ไกลๆนะผม